หนุ่มเกาหลีหนีเอาชีวิตรอดร้องขอความช่วยเหลือที่สีหนุวิลล์กัมพูชาค่ะ
Korea, I'm Korean. Call the Korean Embassy. Please, Korean Embassy.
Police, police, police เนี่ย Police.
Same team, same team. Please help me. My name is Kim Bin Hyuk. I'm from Korea.
คลิปนี้กำลังเป็นไวรัลนะคะ ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้กำลังบอกหนุ่มชาวเกาหลีท่านนี้ว่า police หรือว่าตำรวจอยู่ตรงนู้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหนุ่มเกาหลีท่านนี้ตอบไปว่า same team พวกเดียวกันค่ะ แล้วก็ร้องหาแต่จะไป Korean Embassy หรือว่าสถานทูตเกาหลีนั่นเอง พอเขาตั้งสติได้นะคะ เขาก็พยายามบอกชื่อแล้วก็ประวัติของเขาว่า
Please help me. My name is Kim Bin Hyuk. I'm from Korea. 42 years old.
I am Kim แล้วก็นามสกุลอีหยังฉันก็จับยังบ่ได้นะคะ I'm from Korea 42 years old มาจากเกาหลีอายุ 42 ปีนั่นเอง ณ ขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานที่มาของคลิปนี้นะคะ ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และตอนนี้ชายท่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะแนะนำอีหลีสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าถ้าประสบปัญหาแบบนี้เลย เตรียมทางหนีทีไล่ แล้วก็พาสปอร์ตเก็บไว้ดีๆ แต่อย่างกรณีของพี่เกาหลีท่านนี้หนูว่าเพิ่นน่าจะถูกขโมยพาสปอร์ตไปแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ คุณต้องจดเบอร์โทรของสถานทูตไทยในประเทศที่เราจะไป มีปัญหาจะได้โทรเลยนะคะ ที่สำคัญก็แชร์โลเคชันกับคนที่เราไว้ใจได้ และถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ คุณเตรียมประโยคแบบนี้ไว้เลย I need help. Please call Thai Embassy. ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ คุณช่วยโทรหาสถานทูตไทยให้หน่อย แล้วก็แจ้งชื่อประเทศของเรา อายุของเรา อันนี้สำคัญนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้คือ อย่ารับงานที่มีรายละเอียดไม่ชัดเจน ข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง คุณคิดไว้ก่อนเลยนะคะ หลอกลวงค่ะ